ดาวพุธกำลังจะย้ายราศีนะครับคนที่เกิดใน5ราศีต่อไปนี้ดวงชะตาจะดีขึ้นส่วนอีก3ราศีนะครับจะต้องระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตากันนะครับก็ในวันจันทร์ที่4เมษายนนะครับเวลาเที่ยง51นาทีเนี่ยพระพุธนะครับจะย้ายราศีจาก ราศีมีนนะครับเข้าสู่ราศีเมษนะครับส่งผลให้คนที่เกิดใน5ราศีต่อไปนี้ดวงชะตาได้ดีมากขึ้นนะครับส่วนอีก3ราศีต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดสักหน่อยนะครับก็ จะมีราศีไหนบ้างเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับเริ่มจากราศีแรกก่อนนะครับราศีคนที่ดวงดีคือคนเกิดราศีมิถุนครับ คนเกิดราศีมิถุนนะครับมีพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนพันธุนะครับ กำลังจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะนะครับก็คือโชคลาภนะครับหมายถึงว่าตัวเราเนี่ย กำลังจะ มีโชคมีลาภนั่นเองนะครับแล้วก็คนในครอบครัวของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับมีโอกาสที่จะ ได้บ้านได้รถด้วยนะครับเพราะว่าพันธุเนี่ยหมายถึงบ้านกับรถด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในราศีมิถุนเนี่ยถือว่าดี2เด้งเลยนะครับเพราะว่า ดาวพุธเนี่ยถือว่าเป็นดาวประจำตัวแล้วก็ประจำภพ พันธุด้วยนะครับซึ่งจะทำให้คนเกิดราศีมิถุนเนี่ย ได้ดีถึง2ต่อ นะครับฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจะทำอะไรเนี่ยก็ขอให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยลุยให้เต็มที่นะครับเพราะว่า ดวงชะตาดีเนี่ยคือโอกาสมาถึงแล้วนะครับแต่ตัวเราก็ต้องทำให้ถึงด้วยนะครับสำหรับราศีแรก ราศีที่2นะครับคือคนเกิดราศีกรกฎนะครับคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยมีพระพุธเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะครับซึ่งกำลังจะยกย้ายนะครับเข้าสู่ภพกัมมะนะครับหมายความว่าคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในการงานนะครับเพราะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือสนับสนุนมีสังคมที่ดีคอยสนับสนุนมี connection ที่ดีคอยสนับสนุนนะครับและดาวพุธเนี่ยหมายถึงการพูดการทำการเจรจาติดต่อสื่อสารนะครับซึ่งคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยถือว่าถ้าคุณเลือกใช้คำพูดที่ถูกต้องนะครับกับบริบทเนี่ยคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายๆเพราะคำพูดของตัวคุณเองเลยนะครับแล้ว พระพุธเนี่ยก็หมายถึงการใช้โซเชียลมีเดียด้วยนะครับเมื่อเข้าสู่ ภพกัมมะเนี่ยก็จะช่วยให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยถ้าใช้ได้ดีเนี่ยคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยไปได้ไกลเลยนะครับต่อมาราศีที่3นะครับก็คือคนเกิดราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์นะครับพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนลาภะนะครับหมายถึงการเงินกับโชคลาภนะครับกำลังเดินทางเข้าสู่ภพสุภะนะครับหมายถึงการประสบความสำเร็จทายง่ายๆว่าคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะ ได้เงินแล้วก็มีโชคลาภนะครับมีโอกาสที่จะ ได้เยอะด้วยนะครับเพราะว่า พระพุธเนี่ยเป็น ดาวเจ้าเรือนการเงินกับโชคลาภนะครับคือการเงินเนี่ยที่ชัดๆก็คือภพกระดุมพระอันนี้ชัดเจนแน่นอนนะครับต่อมาก็คือลาภะลาภะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการหาเงินนะครับเดินทางเข้าสู่ภพสุภะเนี่ยก็ทายได้หลายในนะครับหลักๆทายก่อนเลยก็คือมีโอกาสที่จะมีเงินมีโชคลาภอย่างที่2เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าอาจจะต้องลงทุนลงแรงบางอย่างนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ บางทีอาจจะต้องลงทุนลงแรงบ้างเพื่อที่จะให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ดาวเดินดีแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยถ้าคุณเลือกใช้คำพูดที่ดีนะครับ เรียกได้ว่าเรื่องการเงินเนี่ยจะไหลเข้ามาแน่นอน เพราะว่าพระพุธเนี่ยก็เป็นดาวของคำพูดนั่นเองนะครับราศีที่4นะครับคือคนเกิดราศีธนูนะครับคนเกิดราศีธนูพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็เรือนกัมมะนะครับกำลังจะเดินทางเข้าสู่ภพปุตตะ สำหรับคนโสดเอาคนโสดก่อนเนาะสำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจมีโอกาสที่จะมีแฟนมีโอกาสที่จะเจอคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตแต่เขาจะเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งสักหน่อยนะครับสำหรับคนโสดเนาะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยก็อาจจะมีหลายๆเรื่องนะครับที่ได้คุยกับแฟนมากขึ้นได้เปิดใจมากขึ้นได้กระชับความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการงาน การงานเนี่ยมีโอกาสนะครับ ที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆมีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาหลายงานทำได้มากกว่า1งานนะครับก็ยิ่งมีงานเยอะก็ยิ่งมีเงินเข้ามานะครับถือว่าดวงคุณก็โดดเด่นไม่แพ้ใครเหมือนกันชาวราศีธนู ต่อมาราศีที่5ที่ดวงดีคือคนที่เกิดในราศีมีนนะครับคนเกิดราศีมีนพระพุธเป็นเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิ นะครับก็คือ บ้านรถครอบครัวแล้วก็ปัตตานีก็คือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับคู่ทำธุรกิจ กำลังเดินทางมาสู่ภพกระดุมพระหรือภพการเงินนะครับก็ทายได้เลยว่า ตอนนี้เนี่ยคนในครอบครัวคุณเนี่ยทำเงินได้ค่อนข้างเยอะนะครับในหลังจากนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ ขายบ้านขายรถได้นะครับสำหรับคนที่จะขายบ้านขายรถเนาะแล้วก็ การเจรจาเนี่ยก็ให้อ่อนหวานนิดนึงนะครับแล้วจะขายได้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนนะครับมีโอกาสนะครับที่จะถูกแฟนเปย์ถูกแฟนเอาใจถูกแฟนซื้อของดีๆให้นะครับสำหรับคนเกิดราศีมีนนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือมีโอกาสที่จะเจอกับหุ้นส่วนที่ดีเจอกับพันธมิตรทางธุรกิจที่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยคนเกิดราศีมีนเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากให้แฟนเปย์หรือ ซื้อของให้เนี่ยก็พูดคำพูดให้หวานๆสักหน่อยนะครับคุณแฟนคุณจะชอบมากๆเลยนะหลังจากที่ดาวพุธย้ายเนาะ แล้วก็อีก3ราศีที่จะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดของตัวเองสักนิดนึง นะครับจะพูดอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยช่วงนี้ดวงชะตาค่อนข้างที่จะอ่อนไหวนะครับจะพูดจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับบางทีจากที่เราเคยพูดแบบนี้กับเพื่อนฝูงกับเจ้านายกับลูกน้องไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับแต่พอมาพูด นะครับในหลังจากที่ดาวพุธย้ายเนี่ยกลับมีปัญหาซะอย่างนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะพูดอะไรเนี่ยก็ซอฟต์ลงหน่อยเลือกคำพูดให้ดีขึ้นนะครับก็คือคนที่เกิดราศีพฤษภกันพิจิกนะครับคนเกิด3ราศีนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดให้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วคุณจะผ่านพ้นช่วง เดือนนี้ไปได้นะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยดาวพุธเนี่ยอยู่ใน1ราศีเนี่ยเฉลี่ยประมาณ1เดือนนะครับโดยค่าเฉลี่ยนะครับก็คืออาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเฉลี่ยประมาณ1เดือนนะครับช่วงนี้เนี่ยก็จะมีดาวย้ายราศีเยอะหน่อยนะครับก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมเลยสวัสดีครับ